วานนะคะที่ชัยนาทค่ะ
ใช่ครับลูก เมื่อวานที่ไปแวะ เลี้ยงฉลองหมูกระทะไหมลูกหรืออะไร
โต๊ะจีนหรือเปล่าโอ้
โต๊ะจีนโต๊ะจีนนะครับ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
เออสองแถวเลยลูกสองแถวเลย
เชิญเลยค่ะสองแถวเลยก็ได้ค่ะ
สองแถวเลยนะครับ
อ่า นี่เราจะได้พูดคุยกันนะคะสำหรับน้องๆโอ้โหเรียกว่าตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ความฮอตยังไม่เสื่อมคลายเลยนะคะมีแต่จะฮอตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะโอ้โห
อ่ะเดี๋ยวพูดคุยกับน้องๆกันหน่อย
ค่ะ
ทีครับน้องทีครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าหลังจากได้แชมป์ไปเนี่ย ไม่หยุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่หยุดไม่หยุดซ้อมบอล
ไม่หยุดออกงาน
ไม่ทำงาน
<laughs> ออกงานในเล่าให้ฟังนี้ออกงานตลอดเลยใช่ไหม
เออ
ก็ไปเกือบทุกวัน
เกือบทุกวันเลยนะก็ในจังหวัดชัยนาทบรรยากาศวันแห่ที่ชัยนาทเป็นยังไงบ้างลูก
ครับ
ตอนขึ้นรถใช่ไหม็
ก ไม่เคยเกิดขึ้นในที่นั่นครับ
ไม่เคยเลย
ครับผม
ไม่เคยเลยแล้วแล้ววันนั้นเป็นไงแฟนๆตอบรับอะไรเป็นไงบ้างครับ
ครับผม ก็เยอะเยอะมาก
เป็นไงบ้างแฟนคลับของเราเนี่ยเยอะขึ้นบ้างไหมลูก
เยอะขึ้นมาก
เยอะขึ้น ดี เอ็ม แตกไหม ดี เอ็ม แตกไหม
ก็ช่วงแรก
เอ้ยแปลว่าตอนนี้ยังได้อยู่อยากให้แตกขึ้นมาอยู่นะคะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วก็ถามน้องๆแล้วกันว่ามี moment อะไรที่ประทับใจบ้างนะคะจากการแข่งขันในครั้งนี้
อ่ะกัปตันบิ๊กหน่อยก็ได้กัปตันบิ๊กหน่อย
ให้กัปตันตอบหน่อยส่งไปให้กัปตันหน่อย
เออกัปตันบิ๊กหน่อย
อ่า ประทับใจอะไรยังไงบ้างคะสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้
ก็ ประทับใจมากครับ อ่าเพราะว่าเป็นแชมป์แรกของโรงเรียนด้วยครับแล้วก็จังหวัดด้วย
อืมก็
อ่าภูมิใจนะ
นี่แหละค่ะ ที่
อันพี่ถามหน่อยกัปตันบิ๊กปีหน้าเนี่ยมีใครที่จะได้เล่นในปีหน้าบ้างไหมมีใครจบไปบ้างมีใครที่เหลืออยู่บ้างยกมือหน่อยครับ
เอาใครที่จะเล่นต่อในปีหน้ายกมือหน่อยนะครับอ่า
เอ ออ๋อก็ ก็ครึ่งเอ๊ะสะกิดอะไรกันนะ
จะกิดหนูลืมเหรอลูกเออยกมือยกมือ
ยังมีประมาณครึ่งครึ่งเออ
ครึ่ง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 เนี่ยค่ะ
กัปตันบิ๊กมีอะไรอยากจะฝากน้องหน่อยไหมเรื่องของปีหน้าที่เราจะต้องป้องกันแชมป์ให้ได้
อืม
ฝากอะไรถึงทีมที่จะต้องพี่ว่าไม่น่าใช่ห้าร้อยสามทีม พันทีมเป็นไง
จะเป็นพันนะ
มีอะไรอยากฝากถึงคู่แข่งในปีหน้าหน่อยไหมฮะกับการที่เราป้องกันแชมป์
เออ
ก็อยากให้เตรียมตัวเตรียมทีมให้ดีครับ
อ่ะ
แค่นี้ใช่ไหมฮะที
ไม่พูดเยอะไงเดี๋ยวเจ็บคอน้องบอกเออ
ขิงเขาหน่อยขิงเขาหน่อยปีหน้าเราจะมาป้องกันแชมป์อยากฝากอะไรถึงทุกทีมเลยครับ
ก็เตรียมตัวมาดีๆครับพวกผมไม่ได้หมูนะครับ
นี่
อ่า
กับดามนี่ใช้นาดไม่หมูนะคะใช้นาดไม่หมูนะคะเออ
อ่า นี่ก็คือทีมแชมป์ของเรานะครับ
ค่ะเอาคนเสียงให้ทีนึงได้ไหมคะ เออดีนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทีมแชมป์ของเราครับโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทนะครับแต่ว่า
ค่ะ ให้ยืนบนเวทีก่อน
อันแล้วโค้ชมาไหมโค้ชอ้อนมาไหม
คนน่าจะไม่ได้ขึ้นมาอยู่ข้างหลัง
โค้ชอ้อนมาไหมมามาแล้วเป็นไงบ้างวางแผนปีหน้าเอาให้บิ๊กตอบก็ได้ปีหน้าวางแผนยังไงบ้างเราได้เป็นทีมวางในปีหน้านะ
อ่า
และเดี๋ยวเราก็จะกลับมาในรอบลึกๆเลย บิ๊กเองมีได้คุยอะไรกับเพื่อนๆร่วมทีมบ้างไหม